สวัสดีค่ะ มีข่าวกีฬามานำเสนอ โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ครั้งที่ 33 วันพุธที่ 10 ธันวาคม 2568 เวลา 12:30 น.อินโดนีเซียพบมาเลเซีย ถ่ายทอดสด True Vision Now เวลา 15 นาฬิกาเมียนมาพบเวียดนาม ถ่ายทอดสด True Vision Now เวลา 17:30 น.ไทยพบสิงคโปร์ ถ่ายทอดสดไทยรัฐทีวี 32 NBT ที่สปอร์ต 7 และ True Vision Now วันพฤหัสบดีที่ 11 ธันวาคม 2568 เวลา 12:30 น.มาเลเซียพบเวียดนาม ถ่ายทอดสด True Vision Now เวลา 15 นาฬิกาอินโดนีเซียพบเมียนมา ถ่ายทอดสด True Vision Now เวลา 17:30 น.ฟิลิปปินส์พบไทย ถ่ายทอดสด NBT ที่สปอร์ต 7 และ True Vision Now วันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม 2568 เวลา 12:30 น.เวียดนามพบอินโดนีเซีย ถ่ายทอดสด True Vision Now เวลา 15 นาฬิกาเมียนมาพบมาเลเซีย ถ่ายทอดสด True Vision Now เวลา 17:30 น.สิงคโปร์พบฟิลิปปินส์ ถ่ายทอดสด True Vision Now วันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2568 รอบรองชนะเลิศ เวลา 12:30 น.แชมป์กลุ่ม B พบรองแชมป์กลุ่ม A ถ่ายทอดสด True Vision Now เวลา 15 นาฬิกาแชมป์กลุ่ม A พบรองแชมป์กลุ่ม B ถ่ายทอดสด NBT ที่สปอร์ต 7 และ True Vision Now วันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม 2568 รอบชิงอันดับ 3 เวลา 15 นาฬิกา ถ่ายทอดสด NBT ที่สปอร์ต 7 และ True Vision Now รอบชิงชนะเลิศ เวลา 17:30 น.ถ่ายทอดสด NBT ที่สปอร์ต 7 และ True Vision Now มารอเชียร์สาวไทยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ